เอาละค่ะและเพื่อที่จะเข้าใจและประเมินสถานการณ์การเมืองในเมียนมานะคะช่วงนี้เราจะคุยกับคุณสุณัย ผาสุขที่ปรึกษา Human Rights Watch ประจำประเทศไทยด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณสุณัยคะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสุณัยคะตกใจไหมคะ หรือว่าในที่สุดก็เป็นทางการแล้วสำหรับการยึดอำนาจในครั้งนี้นะคะ
คือคือต้องถ้าพูดตรงไปตรงมาก็คือตอนแรกเนี่ยผมกังวลมากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ พอทางกองทัพพม่าเนี่ยออกมา รับปากรับคำกับ ประชาคมระหว่างประเทศที่มีแถลงการร่วมนะครับ แสดงความห่วงใยว่าสัญญาณรัฐประหารทำท่าจะมาก็ขอให้ อย่าไปในทำนองนั้นเนี่ยพอกองทัพพม่าดูเหมือนจะ โอนอ่อนผ่อนปรนเราก็ถอนหายใจนะครับ แต่ว่าเริ่มมามีความกังวลอีกครั้งตอนประมาณเย็นๆวันเสาร์ครับคุณณัฐาก็คือพอมีม็อบฝ่ายเชียร์กองทัพเนี่ยลงสู่ถนนแล้วมีพฤติกรรมที่ที่ก้าวร้าวนะครับ มีการทำร้ายร่างกาย คนที่ใส่เสื้อ เอ็น แอล ดี มีการเอาธง เอ็น แอล ดี ไปเผาเนี่ยสัญญาณมันเริ่มไม่ค่อยดี แล้วก็พอมาเช้ามืดวันนี้เนี่ยเช้ามืดของวันจันทร์วันที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นวันกำหนดเปิดประชุมสภา ผมได้รับการติดต่อจากเพื่อนฝูงที่อยู่ในพม่าก็นักกิจกรรมเก่าเนี่ยนะครับที่เคยเป็นฝ่ายประชาธิปไตยมาลี้ภัยอยู่ในไทยเนี่ย ก็เริ่มเริ่มติดต่อเข้ามา บอกว่า เกิดรัฐประหารละผู้นำรัฐบาลก็คือ เอ็น แอล ดี นะฮะองซานซูจีแกนนำ เอ็น แอล ดี มุขมนตรีซึ่งเป็นพันธมิตรของ เอ็น แอล ดี ที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยเริ่มทยอยถูกกวาดจับคนที่มีกำหนดจะเข้าประชุมรัฐสภาวันนี้เริ่มทยอยถูกกวาดจับ เราก็ถ้าแบบนี้เนี่ยไม่มันเรียกอย่างอื่นไม่ได้แล้วล่ะนอกจากว่า รัฐประหารมาแล้วในในเมียนมาตั้งแต่เช้ามืดวันนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์มันก็หมุนไปเร็วมากจนกระทั่งมาถึงจุดที่จากที่เป็นเรื่องของรูปธรรมก็คือจับตัวผู้นำพลเรือนจับตัวประธานาธิบดีจับตัว นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง มาเป็นมาเป็นสิ่งที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ถ่ายโอนอำนาจบริหารนิติบัญญัติตุลาการมาอยู่ในมือผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายนั่นคือตราประทับรับรองชัดเจนว่านี่คือรัฐประหารเรียกเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยครับมันก็ ใจเสียในแง่ที่พม่าเนี่ยก็เมียนมาเนี่ยเขาก็ต่อสู้มาหลายทศวรรษนะครับพวกเราก็ก็เป็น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 กำลังใจช่วยสนับสนุนให้มีประชาธิปไตยเกิดขึ้นแต่ว่า มัน มันพลิกเกมกลับมาในสู่ที่ถอยหลังไปไกลทีเดียวนะครับคราวนี้เนี่ยก็ก็ใจเสียแล้วก็มีมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยถูกจับบ้างตอนนี้หายไปบ้างก็หลายคนก็เป็นห่วงในชะตากรรมของคนเหล่านั้นรวมถึงองซานซูจีซึ่งเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนครับ
คุณสุณัยครับทางกองทัพพม่าเขาไม่คิดหรือครับว่าการกระทำแบบนี้การยึดอำนาจแบบนี้มันจะทำให้มีแรงต่อต้านจากประชาคมโลกบทเรียนในอดีตก็มีแล้วใช่ไหมครับแต่คุณสุณัยคิดว่าอะไรทำให้เขากล้าทำในเรื่องแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับใช่ครับ ผมมองว่าสองปัจจัยนะฮะคุณคุณเทพชัยหลักๆเนี่ยก็คือตัวพลเอกอาวุโสมินอองหลายเนี่ยชัดเจนว่ามีความทะเยอทะยานอยากจะเป็นผู้นำประเทศแล้วก็เป็นผู้นำประเทศผ่านกระบวนการที่เขาเขาคิดว่าเขาวางรากฐานไว้ได้ด้วยคือผ่านกรอบการเลือกตั้งมีพรรค ยู เอส ดี พี ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายทหารเนี่ยก็จะค่อยๆเสริมคะแนนเสียงเข้ามาเขาวางแผนของเขาก็อย่างนั้นนะครับเพราะกติการัฐธรรมนูญก็คือกองทัพเป็นคนเขียนเนี่ยมันก็ไม่น่าจะพลาดแต่ก็พลาดเรื่อยมาพอเปิดการเลือกตั้งครั้งแรกภายใต้รัฐธรรมนูญก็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 เสียท่าไม่ได้เสียงข้างมากเลือกตั้งกี่ครั้งก็ไม่ได้เสียงข้างมากสักทีอันนี้ในเชิงของของของการที่หมากที่วางไว้เนี่ยมันเริ่ม ถ้าปล่อยให้การเลือกตั้งยังดำเนินไปอย่างนี้เนี่ยฝ่ายที่ได้เปรียบจะเป็นฝ่าย เอ็น แอล ดี และองซานซูจีซึ่งคะแนนเสียงมากขึ้นเรื่อยๆความทะเยอทะยานของมินอองหลายที่อยากจะได้เป็นประธานาธิบดีผ่านกระบวนการการเลือกตั้งเนี่ยเราก็มีพรรคการเมืองรองรับเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วอันที่สองอันนี้ก็เป็นเชิงสถาบันก็คือตัวองค์กรกองทัพซึ่งกองทัพพม่าเนี่ยมีลักษณะพิเศษเป็นหนึ่งเดียวในโลกตอนนี้คือเป็นกองทัพในกรอบแนวคิดที่เราเรียกว่าว่า Praetorian State หรือว่าหรือว่ารัฐเสนานุภาพรัฐของทหารเนี่ยนะครับมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้กำหนดกรอบกติกานั่นก็คือการเขียนรัฐธรรมนูญของพม่าพอกำหนดกรอบกติกาและการเขียนรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่คุมกติกา อยู่นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยพอเห็นว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันไปไม่ได้ก็เข้ามาพิทักษ์ให้รัฐธรรมนูญมันไปได้ในทางที่ตัวเองอยากจะเห็นนั่นคือออกมากล่าวหาว่าการเลือกตั้งถ้าปล่อยให้เดินไปอย่างแบบนี้เนี่ยกองทัพไม่มีทางชนะแน่ๆเพราะฉะนั้นต้องพิทักษ์รัฐธรรมนูญด้วยการที่กล่าวหาว่าฝ่ายที่ชนะการเลือกตั้งก็คือฝ่าย เอ็น แอล ดี และองซานซูจีรวมถึงกลไกที่มีอยู่ในการบริหารจัดการการเลือกตั้งกกตนั้นหัวกันโกงการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเป็นการเอากรอบรัฐธรรมนูญที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเนี่ยใช้เป็นเสื้อคลุมสร้างความชอบธรรมในการเข้ามาแทรกแซงการเมืองและทำรงรักษาระบอบที่กองทัพสร้างขึ้นมานี่จึงเป็นลักษณะพิเศษของของการทำรัฐประหารโดยอ้างการพิทักษ์รัฐธรรมนูญซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกมีที่เดียวแต่อันที่สองคุณเทพชัยอันนี้ตอบคำถามคุณเทพชัยโดยตรงว่า กังวลเรื่องการกดดันจากนานาชาติไหมกังวลนะผมเชื่อว่าก็กังวลเพราะว่านี่เรายังไม่ทันถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย กองทัพออกมาพูดชัดเจนแล้วว่าการยึดอำนาจครั้งนี้เนี่ยเป็นการ หนึ่งก็คือพิทักษ์รัฐธรรมนูญไม่ได้ฉีกรัฐธรรมนูญสองเนี่ย เป็นการยึดอำนาจภายในกรอบที่กำหนดไว้ว่าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่กองทัพจะเข้ามาได้หนึ่งปี พูดแค่นี้คือกำหนดกรอบเวลาไว้จะอยู่หนึ่งปีนะแล้วก็เมื่อช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยบ่ายแก่ๆวันนี้เนี่ยออกมาอีกประเด็นหนึ่งก็คือบอกว่าจะจัดให้มีการเลือกตั้งแล้วคืนอำนาจให้กับฝ่ายที่ชนะการเลือกตั้งแต่ไม่ได้พูดในวงเล็บว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งภายใต้อำนาจฉุกเฉินที่กองทัพคุมบริหารนิติบัญญัติตุลาการแล้วก็ดีไม่ดีกกตอาจจะถูกยุบแล้วตั้งกกตใหม่สภาก็อาจจะถูกลดขนาดเป็นสภาที่มีแต่ทหารเข้ามานั่งไม่ได้บอกขนาดนั้นแต่บอกแค่ว่า อยู่ชั่วคราวหนึ่งปีไม่ได้อยู่ถาวรจะจัดให้มีการเลือกตั้งใครชนะก็จะโอนอำนาจให้เพื่อจะพยายามจะตอบไปยังนานาชาติว่า
ครับ
นี่ไม่ใช่เป็นการยึดอำนาจถาวรแต่แต่ทุกคนก็เข้าใจว่านี่เป็นแค่คำพูดเพื่อพยายามจะหาทางลดแรงกดดันซึ่งแรงกดดันไม่ลดนะคุณคุณเทพชัยคุณณัฐฐา
ครับ
ว่าแรงกดดันเนี่ยช่วงเช้านี่ยังเบาแต่ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ในแรงกดดันยิ่งเข้มข้นมากขึ้นนะครับอย่าง Human Rights Watch ตอนนี้เราก็คุยอยู่กับรัฐบาลหลายประเทศที่มีกฎหมาย sanction กฎหมายคว่ำบาตร ต่อต่อเมียนมาซึ่งในอดีตเนี่ยเคยใช้มาตราคว่ำบาตรเหล่านี้จนนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงได้เราก็เริ่มมีการพูดคุยกับรัฐบาลเหล่านั้นถ้าไม่ว่าจะเป็นทั้งซีกอเมริกายุโรปออสเตรเลียเหล่านี้เนี่ยว่าจะ เอามาตรการกดดันคว่ำบาตรเนี่ยกลับมาใช้หรือไม่อย่างไรในขอบเขตเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เริ่มคุยกันแล้วครับ
ค่ะ
มันจะถูกไหมครับถ้าเราจะวิเคราะห์ว่าทหารเมียนมาก็คงจะใช้เวลาหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยในการออกแบบกลไกวิธีการทั้งหลายเพื่อจะกลับมามีอำนาจอย่างมีความชอบธรรมมากกว่าที่ผ่านมา
อืม ครับอันนี้ถ้าพูดง่ายๆเนี่ย กองทัพเมียนมาเนี่ยมีมีบทเรียนที่ที่ต้องต้องจำเนี่ยหลายครั้งเพราะว่ากองทัพเมียนมาพยายามหาความชอบธรรมหลังจากถูกกดดันจากนานาชาติถูกลงโทษจากนานาชาติด้วยการเอากระบวนการเลือกตั้งมาใช้เป็นบันไดนะครับเพื่อจะ กลับเข้ามาอยู่ในอำนาจโดยที่ไม่ต้องใช้กระบอกปืนเป็นเป็นเป็นตัวออกหน้าเอากระบวนการเลือกตั้งมาออกหน้าแต่เลือกตั้งทีไรแพ้ทุกทีนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ย อาจจะเห็นการเร่งรัดออกแบบกระบวนการการเลือกตั้งอาจจะเห็นการเร่งรัด จัดกลไกดูแลการเลือกตั้งซึ่งก็คือกกตของเมียนมาเนี่ยอย่างรวดเร็วแล้วใช้ทำหน้าที่ที่ทำยังไงให้ ฝ่ายพรรคที่สนับสนุนกองทัพคือ ยู เอส ดี พี เนี่ยทำยังไงให้ได้เสียงข้างมากตอนนี้เราจึงเห็นภาพของการไล่จับนะไล่จับ แกนนำของ เอ็น แอล ดี และพรรคพันธมิตรของ เอ็น แอล ดี ที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ คือเอาทั้ง เอ็น แอล ดี ซึ่งเป็นคนเมียนมาแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งเป็นพันธมิตรของ เอ็น แอล ดี เป็นมุขมนตรีอยู่ในรัฐต่างๆคู่ขนานกันไปประเด็นหนึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้เนื่องจากกระแสข่าวรัฐประหารมันกลบเรื่องอื่นแต่เราต้องไม่ลืมว่าในห่วงที่ก่อนที่เข้าไปสู่การการเกิดรัฐประหารเมื่อเช้ามืดวันนี้เนี่ยกองทัพพม่าเปิดศึกกับกองกำลังชนกลุ่มน้อยทุกพื้นที่เลย ไม่เคารพข้อตกลงที่คิดว่าจะมีการหยุดยิงสร้างสันติภาพไม่แยแสแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า ปราบทั้งด้วยการเมืองการทหารเนี่ยเดินไปทุกทางเพื่อจะหาทางสถาปนาให้ไอ้ความเป็นรัฐเสนานุภาพความเป็นรัฐทหารในที่คุมในทุกมิติเนี่ยสามารถสถาปนาขึ้นได้ครั้งนี้เนี่ยผมมองว่าเหมือนกับเป็นอาจจะทางทางมินอองไลน์อาจจะคิดว่าเป็นเหมือนกับโอกาสสุดท้ายถ้าปล่อยให้สถานการณ์มันเนิ่นนานไปมากกว่านี้เนี่ย กองทัพจะจะไม่มีที่ยืนจะถูกเขี่ยไปเพราะทางฝ่ายองซานซูจีและ เอ็น แอล ดี เนี่ยก็ใช้คะแนนนิยมที่มีมากขึ้นทั้งในและนอกสภาเนี่ยเดินเกมอยู่เหมือนกันเพื่อจะเขี่ยกองทัพออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่โควต้า เศษหนึ่งส่วนสี่ในในรัฐสภาที่กองทัพคุมอยู่ สัดส่วนของรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงที่กองทัพไม่แบ่งให้ใครต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของต้องเป็นทหารเท่านั้นถึงจะได้ตำแหน่งเหล่านี้เรื่องของข้อจำกัดที่ไม่ให้คนที่มีสามีเป็นชาวต่างชาติต้องเป็นผู้นี้องซานซูจีเนี่ยเป็นผู้นำประเทศเป็นประธานาธิบดีได้แล้วก็เรื่องของอำนาจพิเศษที่อยู่ในรัฐธรรมนูญที่เปิดทางให้กองทัพสามารถยึดอำนาจอย่างที่เราเห็นกันในวันนี้เนี่ยทางฝ่าย เอ็น แอล ดี และองซานซูจีเนี่ยก็พยายามจะเอาคะแนนนิยมของตัวเองที่มากขึ้นเนี่ยมาต่อรองขับเคลื่อนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นเหล่านี้ซึ่งเป็นเครื่องมือที่กองทัพใช้รักษาอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการขับเคี่ยวเหลี่ยมคูกันระหว่างสองฝ่ายแต่องซานซูจีและ เอ็น แอล ดี ในที่สุดในเช้ามืดวันนี้ถูกตลบหลังโดยกองทัพแต่ว่ามันจะเป็นผลเสียอย่างมหาศาลเลยกับการพัฒนาประชาธิปไตยการเคารพสิทธิมนุษยชนที่มีอยู่ในพม่าซึ่งซึ่งต่อสู้กันมา หลายสิบปีผมเห็นใจคนเมียนมามากๆนะ เราก็รู้จักคนเหล่านี้กันมาจนจนค่อนอายุจนค่อนชีวิตแล้วเนี่ยแล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็ตอนนี้ทุกคนกลายเป็นนักโทษการเมืองอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะคุณสุณัยมองว่าองซานซูจีในช่วงห้าปีที่บริหารประเทศมาแน่นอนว่าด้านหนึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะคะแต่ว่าเสียงภายในประเทศได้รับเสียงสนับสนุนอย่างมาก
ครับ
พลาดตรงไหนคะถึงไม่สามารถที่จะบริหารจัดการ กองทัพได้นะคะในช่วงห้าปีที่ผ่านมานะคะ
อ่า คือผมมองว่าเป็นการที่องซานซูจีก็อาศัยกองทัพกองทัพก็อาศัยองซานซูจีคือไม่ได้ชอบหน้ากันแต่แต่แต่ขาดซึ่งกันและกันไม่ได้กองทัพก็ไม่ได้หวังว่าจะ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 เจอองซานซูจีในในสภาพที่ชนะการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องจะกำจัดก็ไม่ได้เพราะว่า ชัยชนะขององซานซูจีนำมาสู่การยกเลิกการคว่ำบาตรโดยนานาชาตินำมาสู่การที่พม่าสามารถเมียนมาสามารถเปิดประตูเศรษฐกิจการลงทุนความสัมพันธ์กับนานาชาติได้หมดเลยเพราะฉะนั้นจะกำจัดองซานซูจีและ เอ็น แอล ดี ทิ้งไปในทันทีก็ไม่ได้แต่องซานซูจีและ เอ็น แอล ดี เองเนี่ยก็เล่นเกมเป็นชาตินิยมและเป็นชาตินิยมที่พยายามจะ ขาดอย่างเดียวคือไม่มีปืนอยู่ในมือแต่ในเชิงอุดมการณ์เนี่ยดีไม่ดีจะเข้มข้นมากกว่ากองทัพด้วยซ้ำและไปไกลถึงขนาดที่ว่าออกมาสนับสนุนและแก้ต่างแทนกองทัพในกรณีที่เป็นการละเมิดสิทธิสิทธิมนุษยชนของกลุ่มชาติพันธุ์โรฮิงญาเนี่ยอย่างร้ายแรงซึ่งเรา อยู่ในสภาพที่ช็อกกันทั้งโลกก็คือเป็นการ ก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะครับที่เกิดขึ้นในรัฐยะไข่จนคนโรฮิงญาต้องถูกล้างแผ่นดินอยู่ในประเทศเมียนมาไม่ได้ต้องออกไปเป็นผู้ลี้ภัยในบางประเทศส่วนหนึ่งมาไทยส่วนหนึ่งไปมาเลเซียเนี่ยแต่ประสานสร้างเสร็จองซานซูจีไปแก้ต่างให้แก้ต่างในเวทีศาลระหว่างประเทศแก้ต่างทั้งออกมาชนกับ ยู เอ็น เพื่อที่จะทำให้คนเมียนมาเนี่ยซึ่ง คนเมียนมาบวกกับชาติพันธุ์ต่างๆไม่มีใครชอบโรฮิงญาเอาประเด็นนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าจุดที่ทำให้เหมือนกับ คุมกองทัพไม่ได้เนี่ยผมอาจจะจะใช้คำว่าไม่ใช่คุมกองทัพไม่ได้แต่หวังว่าจะใช้กองทัพเป็นประโยชน์จนมาถึงวันที่ เอ็น แอล ดี และองซานซูจีมีความเข้มแข็งมากพออย่างที่เราเห็นในช่วงก่อนจะเกิดรัฐประหารก็คือชนะเลือกตั้งถล่มทลายคะแนนนิยมในประเทศก็ถล่มทลายเพราะว่ามีความ แข็งขันเด็ดขาดในการกำจัดโรฮิงญาแล้วองซานซูจีก็อย่างเราก็ต้องไม่ลืมว่าในห่วงที่อยู่ในอำนาจมาห้าปีเนี่ย รัฐบาลพรรค เอ็น แอล ดี เป็นรัฐบาลที่ปราบปรามคนเห็นต่างในเมียนมาอย่าง โหดไม่ใช่โหดเหี้ยมมันอย่างเด็ดขาดที่จับเข้าคุกเนี่ยสถิตินักโทษทางการเมืองในยุครัฐบาล เอ็น แอล ดี เนี่ยสูงมากนะครับมันก็เลยทำให้เห็นว่าเนี่ยต่างทั้งกองทัพและ เอ็น แอล ดี องซานซูจีเนี่ย ใช้เกมเดียวกันเพียงแต่ใครจะเดินเกมได้เข้มข้นมากกว่าองซานซูจีคิดว่าตัวเองเดินเกมได้เข้มข้นมากกว่าแต่ในที่สุดก็ยังถูกตลบหลังเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีปืนอยู่ในมือองซานซูจีและทั้ง เอ็น แอล ดี ไม่มีปืนอยู่ในมือก็สามารถถูกกองทัพเนี่ยตลบหลังได้แล้วกองทัพก็เอากติการัฐธรรมนูญที่กองทัพเป็นผู้สร้างและพิทักษ์รักษาในตอนนี้ที่เขาอ้างนะครับเป็นเครื่องหมายการพูดพิทักษ์รักษาเนี่ยมาพยายามสร้างความชอบธรรมในการกำจัดองซานซูจีและพรรค เอ็น แอล ดี ออกไปแต่น่าเสียใจว่าอย่างที่สิ่งที่มันเป็นเป็นผลพวงจากเกมแห่งอำนาจที่เกิดขึ้นก็คือว่ากระบวนการประชาธิปไตยมันไม่ได้ถูกสร้างความเข้มแข็งไม่ได้หยั่งรากลึกในสังคมพม่าสิทธิมนุษยชนแทนที่จะเติบโตภายใต้รัฐบาล เอ็น แอล ดี ก็ถูกริดรอนปราบปรามโดยรัฐบาล เอ็น แอล ดี ซึ่งมันเป็นสภาพที่จนถึงวันนี้มันอาจจะตอบคำถามได้ว่าทำไมเราไม่เห็นปรากฏการณ์อย่างที่เคยเห็นก่อนๆมาว่าพอทหารเข้ามาแทรกแซงทางการเมืองในอดีตเนี่ยคนเมียนมาสู้ตายติดธงแดงกันทั้งเมืองของพรรค เอ็น แอล ดี ออกมาชนกับทหารครั้งนี้เราไม่เห็นมวลชนในเมียนมาเนี่ยออกมาเคลื่อนไหว จนถึงนาทีนี้เนี่ยสถานการณ์ในเมืองใหญ่ๆเนี่ยเนี่ยปดอนเนี่ยปดอนไม่ต้องพูดมันโดนยึดไปละอาย่างกุ้งก็ยังเงียบอยู่นะมันดาลงมันดาเลเนี่ยก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวมากนะ
ทีนี้คุณสุนัยมีข้อมูลเกี่ยวกับชะตากรรมขององซานซูจีกับแกนนำของพรรค เอ็น แอล ดี คนอื่นๆไหมครับว่าตอนนี้อยู่ยังไงถูกคุมขังที่ไหนมีแนวโน้มจะปล่อยตัวเมื่อไหร่ยังไงไหมครับ
ยังไม่มีข้อมูลครับคุณเทพชัยซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่าห่วงว่าคนเหล่านี้เนี่ยถูก ถูกถูกทหารกองทัพเมียนมาเอาตัวไปคุมไว้เนี่ยเราไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลเกี่ยวกับสวัสดิภาพของคนเหล่านี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วครับคุณเทพชัยภายในภายในวันนี้เนี่ยที่ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็คือ ทางกองทัพเนี่ยออกมา อธิบาย ว่าการคุมตัวที่ที่เอาไปเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างบางในในเมืองไทยบอกว่าเอาไปปรับทัศนคติกินกาแฟพูดคุยกัน แต่พูดเลยว่าคนเหล่านี้ต้องถูกควบคุมตัวเพราะเป็นภัยต่อรัฐธรรมนูญ เป็นพวกที่จะทำลายรัฐธรรมนูญนี่คือวางข้อกล่าวหาไว้แล้ว แล้วอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่า ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมีการถ่ายโอนอำนาจบริหารนิติบัญญัติตุลาการ ไปที่พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายข้อสุดท้ายอำนาจตุลาการนี่ก็คือเท่ากับว่ากองทัพซึ่งมีสถานะเป็นรัฐาธิปัตย์ตั้งข้อกล่าวหาร้ายแรงมากๆว่า ผู้นำฝ่ายพลเรือนของ เอ็น แอล ดี แล้วก็พรรคพันธมิตรอื่นๆเนี่ย เป็นศัตรูของรัฐธรรมนูญซึ่งจะมีการไต่สวนดำเนินคดีโดยศาลซึ่งคุมโดยกองทัพอีกเช่นกันเพราะกองทัพเป็นเป็นรัฐาธิปัตย์หนึ่งเดียวนี่ก็คือตั้งข้อกล่าวหาแล้วถ้าเกิดจะมีการดำเนินคดีก็ดำเนินคดีโดยศาลที่อยู่ภายใต้การชี้นำของกองทัพการสั่งการของกองทัพเพราะฉะนั้นก็คงคงคาดเดาได้ไม่ยากว่าผลการตัดสินออกมาเนี่ยผลการไต่สวนออกมาเนี่ย จะเป็นอย่างไรก็คงจะออกมาในทางที่พิพากษาลงโทษแต่คราวนี้เนี่ยพิพากษาลงโทษแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปว่าระหว่างนี้ก็คงคุมตัวไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีการดำเนินคดีนะครับถ้าพิพากษามาแล้วมันก็จะมีทั้งความผิดทางอาญาแล้วก็การลงโทษในทางการเมือง ทางลงโทษอาญาก็ต้องดูว่าจะติดคุกหรือแค่กักบริเวณในบ้านอย่างที่เคยเกิดขึ้นส่วนการลงโทษทางการเมืองอันนี้ก็สำคัญครับเพราะว่า ภายในหนึ่งปีภายในหนึ่งปีนับจากนี้ต่อไปจะมีการเลือกตั้งคนเหล่านี้ที่ถูกคุมตัวเนี่ยผู้นำพลเรือนที่ถูกคุมตัวเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือไม่จะสามารถลงเลือกตั้งได้อีกครั้งหรือไม่เนี่ยเขาวางถูกคือคือมันมันเป็นรัฐประหารที่มีการคิดกันมาเชื่อว่ามีการคิดกันมาเตรียมการกันมาพอสมควรแล้วถึงสามารถทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันได้การดำเนินการแต่ละอย่างของกองทัพเนี่ยเชื่อมโยงกันได้ว่ารอบนี้เนี่ยจะไม่พลาดปล่อยเสือเข้าป่าอย่างที่เคยทำมาในอดีตจนทำให้องซานซูจีและพรรค เอ็น แอล ดี เนี่ยสร้างฐานคะแนนนิยมครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับพยายามจะไม่ให้เกิดซ้ำอีกแล้วความผิดพลาดอย่างที่เคยเกิดมาในอดีตเนี่ยไม่ให้ผิดซ้ำอีกแล้วแล้วการเลือกตั้งครั้งถัดไปเนี่ยกองทัพจะต้องชนะให้ได้ครับ
คุณสุณัยบอกว่า คงจะต้องจับตาท่าทีของประชาคมโลกด้วยนะคะว่าจะกดดัน
ครับ
รัฐบาลทหารเมียนมาภายใต้การนำของมินอ่องหล่ายอย่างไรต่อไป
ครับ
ที่บอกว่าจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหนึ่งปีเนี่ยคิดว่า
ครับ
เมียนมากำลังจะเผชิญอะไรคะจะมีความสุ่มเสี่ยงอะไรรออยู่บ้างคะ
คือถ้าถ้าตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับมินอองไลน์เนี่ย เป็น ผู้นำกองทัพซึ่งไม่ยอมเกษียณอายุต่ออายุตัวเองมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เขากลัวเขากลัวว่าถ้าองซานซูจีเข้มแข็งมากรอบนี้เขาอาจจะไม่ได้ต่ออายุอันนี้ก็เมื่อกี้เมื่อสักครู่ผมลืมไปแต่ว่าการที่อยู่ในอำนาจในฐานะผู้นำกองทัพมานานเนี่ยกองทัพพม่าแม้แต่ว่าเป็นช่วงหลังการเลือกตั้งมาแล้วมีรัฐบาลพลเรือนแล้วเนี่ยกองทัพของเมียนมาเนี่ยยังเป็นกองทัพที่ถูกกล่าวหาในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงกรณีการปราบปรามโรฮิงญาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อของมินอองหลายเนี่ยเป็นนายพลมือเปื้อนเลือดแล้วตอนนี้มาทำรัฐประหารซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมีปัญหาเก่าจากมือเปื้อนเลือดโรฮิงญาแล้วตอนนี้มาทำรัฐประหารเอา คนแบบนี้เนี่ยมาเป็นรัฐาธิปัตย์ เป็นผู้นำสูงสุดของประเทศเนี่ยยังไงก็ไม่รอดจากการถูกกดดันจากนานาชาติแล้วจะไม่ใช่เป็นการกดดันอย่างเบาๆ ผมเชื่อว่าจะมีการกดดันอย่างเข้มข้นอย่างที่เรียนไว้ว่าเริ่มมีการพิจารณาทบทวนจะเอามาตรการคว่ำบาตรพม่าเนี่ยกลับมาใช้ โดยรัฐบาลของประเทศต่างๆแต่เพียงแต่ว่าจะต้องประเมินว่าจะเป็นคว่ำบาตรอย่างเจาะจงซึ่งตอนนี้ก็โดนกันอยู่แล้วนะครับหรือว่าจะยกระดับให้เป็นการคว่ำบาตรที่กว้างขวางมากขึ้นคือจากเจาะจงตัวบุคคลเช่นพลเอกอาวุโสมินอองไลน์และครอบครัวรวมถึงผู้นำกองทัพอาจจะขยายกว้างไปกว่านี้ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับองคาพยพที่เป็นเป็นเครือข่ายทางการเมืองเศรษฐกิจของของกองทัพอาจจะโดนด้วยอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ที่ต้องติดตามแต่เชื่อว่าการคว่ำบาตรนี่คงต้องมาแน่ๆครับ
คุณสุณัยคิดว่าข้อกล่าวหาที่ว่ามีการโกงกันอย่างมโหฬารในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีน้ำหนักไหม
ครับคืออย่างนี้คุณเทพชัยคือคือเป็นเป็นข้อกล่าวหาที่ยังไงก็ต้องฟังนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาก็มีปัญหาคือทางฝั่งฝั่งองซานซูจีฝั่ง เอ็น แอล ดี รวมถึงกกตเองเนี่ยไม่ค่อยฟังคือคือมั่นใจในในคะแนนนิยมตัวเองมากเกินไปอันนี้ก็เป็นเป็นปัญหาเรื่องบุคลิกภาพขององซานซูจีเขาอะนะครับเขาเป็นคนที่ที่ความมั่นใจสูงมากนะฮะพอพอคะแนนเสียงฝ่ายตัวเองดีเนี่ย แล้วกองทัพแย้งมาก็ไม่แยแสพูดง่ายๆคือไม่แยแสนะครับแต่ทางกองทัพเองเนี่ยในขณะที่กล่าวหาว่ามีการการโกงการเลือกตั้งอย่างมโหฬารแล้วมีน้ำหนักพอที่น่าจะจัดการเลือกตั้งใหม่มีน้ำหนักพอได้มีการสอบสวนกระบวนการการเลือกตั้งเนี่ยกองทัพกลับเลือกที่จะไม่นำเสนอหลักฐานออกมาไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอภายในประเทศหรือฟ้องประชาคมระหว่างประเทศเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ใช้วิธีนั้นแต่ใช้วิธีกล่าวหาไปเรื่อยๆแล้วพยายามที่บอกนี่ต้องสอบสวนนะกกตต้องสอบสวนการเลือกตั้งในเขตพื้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ว่าไปแล้วถ้ามีมูลขนาดนี้เนี่ยต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าฝั่งหนึ่งก็มั่นใจในตัวเองมากไปคือฝั่ง เอ็น แอล ดี และองซานซูจีฝั่งกองทัพเองก็ไม่ได้หาหลักฐานอะไรออกมาพิสูจน์ให้ให้สังคมเห็นให้สังคมเชื่อว่าการโกงการเลือกตั้งอย่างที่กล่าวหาเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วมีมีมีความเข้มข้นมีขนาดใหญ่พอที่จะ ถ้าหากตรวจสอบพบเนี่ยมันจะเปลี่ยนผลทางของของของโครงสร้างในรัฐบาลได้ของสัดส่วนที่นั่งในรัฐสภาในชุดถัดไปได้เนี่ยก็ก็มันก็เลยเห็นเห็นปัญหาทั้งสองด้านนะแต่แต่ผมมองว่าโอกาสที่จะเลี่ยงวิกฤตครั้งนี้โดยใช้กลไกรัฐสภากลไกของกระบวนการที่วางไว้ตามกรอบกรอบกรอบของกระบวนการเลือกตั้งเนี่ยมันหลุดพ้นไปมันหมดมันหมดโอกาสนั้นไปแล้วมาตอนนี้มันก็เลยเข้าสู่โหมดของการที่ใช้กำลังเข้ามาเพื่อจะทำให้ฝ่ายหนึ่งเนี่ย ถูก ตัดเกมออกไปแล้วนี่คือตัดเกมออกไปเลยนะฮะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็หวังจะอยู่ยาวครับ